เราอยู่กับช่องเสาหลักคางุระแดนซ์นะเราจะมาเล่นเกมไหนกันดีนะ
อาจารย์ทั้งสองท่านเลยคือว่า ขออนุญาตอย่างนี้นะขอเอากทมเป็นตัวอย่างก่อน
เกมไหนกันดีนะครับ
ว่าคำแนะนำจากกทม
ยกเว้นที่จะเอาเกมนี้
นะคะว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้เนี่ยมันสามารถใช้ได้จริงไหมวิธีการที่หน่วยงานรัฐเลือกใช้ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้มันทำได้จริงหรือเปล่า
Second บอกที่ว่าโม โซ เลเต
แล้วก็ในระยะ
ครับเดี๋ยวไม่พูดทำเพลงเล่นเกมนี้ครับ
ไม่แน่ใจควรจะคำว่ายาวหรือกลาง
มันชื่อว่าวะ
คือมันไม่ได้อยู่แค่ในกรุงเทพอย่างที่อาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วมันควรจะคุยทั้งภูมิภาค
การต่อสู้ของพวกขี้ก้างชัดเลย ที่มันเป็นตืด
เพราะบางทีเราเอาไปให้คนอื่นบางทีคนอื่นเอามาให้เราทั้งที่เรื่องของประเทศต่างประเทศมันไม่ได้ตั้งใจหรอกนะคะคำถามคือในช่วง
ตืด ตืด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  นี่นะครับเกมนี้นะครับ
2-3 ปีนี้มีโอกาสได้คุยกันบ้างหรือยัง
นั่นไง เพลงมาเลย
สักครู่ค่ะ
อ้าวเอเลี่ยน อ้าวเป็นเอเลี่ยนจริงๆฮะ เราจะเป็นเอเลี่ยนจริงๆใช่ไหม นี่ วิทยาศาสตร์คือความรู้ ไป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  เออเออ เอ้ย ลงไปอาฮะ เฮ้ย อยู่นี่ เหลือผมกับเจ้าไก่แล้ว นะอ่ะผมเป็นราชาแห่งเกมนี้นะทุกคนเรียกผมว่าราชานะครับราชาราชา ออกเสียงนะ สปิน คอยมาสเตอร์มาโฆษณาได้ไงวะ ปะไปเล่นกันต่อกันครับ อันนี้คือโฆษณาคอยมาสเตอร์ แก นี่ ผมก็เป็นมนุษย์ต่างดาวหน่อยครับเป็นคนที่มีปัญญา มันต้อง รอให้ศัตรูมาถึงตรงนี้ เดี๋ยวดู ต้องมีคนกระเด็นไปข้างหนึ่งบ้างแหละ มันไม่มีคนหายเลยเหรอ มันไม่มีคนตายเลย ไอ้ไฟฟาดให้หมดละ ต้อง คนเล่นนี่ประเทศจีนนะจ๊ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอเมริกาเหรออเมริกาจงเจริญเหรออเมริกาจงเจริญเหรอ ไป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 อะไรอะไร เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าใครเป็นใคร เกียรติของมนุษย์ต่างดาว โดนยุ่มยำอีกแล้ว โดนอัศวินลุมยำ นี่เอาไป พวกมนุษย์ ตายแน่ เอ้ย
มาหน้าจอแล้วมาลุ้น
เออ
มาลุ้นไปพร้อมกัน ออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่
ไง
ธันวาคม 2563
เอาไง เดี๋ยวจะทำอะไรให้ดู เดี๋ยวไปเอาอาวุธจากนอกโลกมาก่อน
จังหวัดลำพูน
แรงดึงดูดเลยเนี่ย แรงดึงดูดแล้วเจอแรงดึงดูดแล้ว เจอแรงดึงดูดแล้ว เห็นดาบไหมเห็นดาบไหม นี่อาวุธจากนอกโลกอาวุธจากนอกโลก เดี๋ยวจะทำให้ดู อาวุธจากนอกโลก อาวุธจากนอกโลกครับเห็นไหม กระเด็นไปสองข้างเลยอาวุธนี้แรงอาวุธจากโลกมนุษย์ โลกมนุษย์ ใส่ถุงมือธานอส ดีดนิ้วเหลือสองคนแล้วเหลือสองคนแล้ว
สิ่งที่คุณยากที่จะเข้าใจมายูทูบต้องเรียนโดยทำให้ปกติเป็นลมอาจจะบริจาคได้
ยายไอ้ แกจะตีใครเอาดาบจากนอกโลกมาเฟ้ย เอาดาบจากโลกมา โดนลุมยำ ไม่ ดูความฉลาดของมนุษย์ต่างดาวโอ้ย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 เหล็กกระเด็นขึ้นไปบนฟ้า ตายแน่ ตายแน่ เมื่อไรก็จะไป อีกคนอังกฤษ อีกหน่อยมุมมืดเข้ามุมอับอ่ะเข้ามุมอับ พวกเข้ามุมอับเอ้ย เข้ามุมอับเยอะไปแล้ว
ทุกความท้าทาย
เข้ามุมอับอ๋อ
ผ่านมันไปให้ได้
นี่เข้ามุมอับเข้ามุมอับเหรอ เข้ามุมอับเหรอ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  เข้ามุมอับ เดี๋ยวดู ไม่มีอาวุธจากนอกโลกแต่อาวุธ ยาฮ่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 าชนะแล้ว ล้ม <laughs> เยี่ยมหวอย คอยมาสเตอร์ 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 ไป นะครับ ไปเลือกด่านกันนะครับ ไอ้ด่าน อ้าวมาเฮ้ย อยู่กับเพื่อนมันต่างดาว แต่ผมจะชนะเพื่อนมันต่างดาวยังไง เอ้ยเอ้ยเอ้ยเพื่อนเพื่อนเอ้ย เดี๋ยวดูโลลาโลลาด้าไม่ โลลาโลลาด้าเคลียร์ มันลาป้าในโลกเองไป บิโอ โลลาโลลาด้าของข้า ไม่โลลาโลลาด้า ไม่ เกลียด มันนี่ ลงน้ำไป
เพราะฉะนั้นคือเราต้องให้ชัดเจนก่อนว่าถ้าเรา
ปึ้ง
จริงๆตัวนี้ไม่ใช่ของ
ว้าว
แต่อันนี้เราต้องพูดในรูปแบบ
เอากรีก ไปล่อไปอยู่ตรงนั้นเอง เดี๋ยวล่อไปอยู่ตรงนั้นเอง เนื้ออยากกินเนื้อไหม เอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โดนอย่างแรง โดนอย่างแรง โดนอย่างแรง
ไม่ว่าจะออกเสาเข็มหรือว่ารถสิบล้อขนสินค้าขน
เอ้ย
ไอ้ตรงนี้เองเนี่ยในพื้นที่กทมเขาก็บอกว่า
ลงไป
อย่างนี้ได้ไหม อย่างเงี้ยนะแต่ว่าประชาชนบอกว่าบอกอุ้ยต้องมีปัญหา
กว่าจะสู้นี่ก็นานมากแล้วนะเนี่ย
อยากจะให้เข้า จะ
ต้องตอน9 นาที
ที่ห้ามเข้าพื้นที่ชั้นในต้องกำหนดเวลา
ทำแค่หลักเดียว
ทุกวันนี้ตำรวจไม่เห็นด้วย
อาฮ่า
ก็คือมาตรการนะทุกวันนี้ยังไม่ใช้นะเพราะว่าตำรวจ
เออ
ด้วย
เออ
มาให้ใช้
เอ
ทุกวันนี้ยังไม่
อ
ให้
เออหมูสันอะ
จริงๆก็คือกำหนดเวลาก็คือตอนนี้คือผมว่านโยบายเคลียร์ให้ชัดเจนว่าเฮ้ยตอนช่วงไหนช่วงรัชเอาไม่เอาใช่ไหมช่วงเร่งด่วนเช้าเย็นไม่เอาเอากลางวันตอนไหนหรือกลางคืน
เออ เออโฆษณาคอยมาสเตอร์มา
นะ เพราะว่าเราไม่สามารถจะเปลี่ยนเครื่องยนต์เขาได้ในทันทีถูกไหมอาจารย์ เพราะว่ารถเชิญค่ะอาจารย์
เออ คอยมาสเตอร์
หมายถึงว่าก่อนที่จะมีการ
เดี๋ยวดู ต่อยมุสันโอ้ย
ทุกวันนี้เราก็ยังเห็นควันดำ
คีบุซุจิมุสันแกตายแน่
ผมคิดว่าการบังคับใช้กฎหมายถ้ามันมีความศักดิ์สิทธิ์แล้ว
กระเด็น
สิ่งที่เป็นวาระเร่งด่วนก็ต้องเร่งใช้
ย่า ฮ่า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 ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้อย่าฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ